สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญนะคะ มาจากบริษัท Kalodata ค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการหาครีเอเตอร์เพื่อช่วยขายสินค้าให้กับร้านค้า จะทำยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาในเว็บ Kalodata แล้วนะคะ ให้ไปที่แท็บ Creator ค่ะ จากนั้นนะคะ ประเทศให้เลือกเป็นประเทศไทยค่ะ ช่วงเวลาแนะนำให้เลือกเป็นเวลา 7 วันที่ผ่านมานะคะ ส่วนหมวดหมู่จะมีหลากหลายหมวดหมู่เลยค่ะ ในที่นี้เราขอเลือกเป็นหมวดหมู่เสื้อผ้าสตรีและชุดชั้นในนะคะ ส่วนในตัวกรองขั้นสูงนะคะ สามารถเลือกได้อีกค่ะ ประเภทพันธมิตรขอเลือกเป็นจัดการเองนะคะ เพราะจัดการเองก็คือครีเอเตอร์ที่ไม่ได้เป็นของร้านค้าค่ะ สามารถช่วยเราขายของได้ค่ะ ส่วนผู้ติดตามในที่นี้ขอเลือกเป็น 50,000 ถึง 200,000 นะคะ อัตราการมีส่วนร่วมแนะนำให้เลือกสูงค่ะ อัตราการมีส่วนร่วมสูงก็คือครีเอเตอร์มียอดไลค์ยอดคอมเมนต์เยอะนั่นเองค่ะ หมายความว่ามีแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะคะ หลังจากนั้นให้มาที่หน้ารายการสินค้าค่ะ จะเห็นได้ว่าครีเอเตอร์ในหมวดหมู่เสื้อผ้าสตรีและชุดชั้นในอันดับหนึ่งนะคะ คือร้านโยยาช็อป24 ค่ะ ทำรายได้ได้ 800,000 ภายใน 7 วันค่ะ สามารถกดคลิกเข้าไปค่ะ เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้ารายละเอียดแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าร้านโยยาช็อป24 นะคะ มีผู้ติดตาม 190,000 ค่ะ เราสามารถดูที่ตัวชี้วัดหลักได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าภายใน 7 วันนะคะ ร้านโยย่าช็อป24 มีผู้ติดตามใหม่ถึง 2,000 คนเลยค่ะ ส่วนรายได้ 800,000 นะคะ มาจากการไลฟ์เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ในไลฟ์นะคะ เราสามารถดูได้ค่ะว่าแต่ละห้องไลฟ์ของเขานะคะทำรายได้ได้เท่าไหร่บ้าง อย่างเช่นอันนี้นะคะไลฟ์1ชั่วโมง 59 นาทีค่ะทำรายได้ได้ถึง 100,000 เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าครีเอเตอร์คนนี้นะคะ เก่งในด้านไลฟ์ค่ะ และก็เป็นครีเอเตอร์ที่มีศักยภาพมากเลยค่ะ สามารถติดต่อร่วมงานได้ด้วยค่ะสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยในการใช้งานเว็บ Kalodata นะคะ สามารถติดต่อไลน์ทางการได้ตลอดเวลาเลยค่ะ